สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของการรีวิวเกม NFT นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า WARENA นะครับผมโดยเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวสไตล์ Play to Earn NFT Metaverse นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันในคลิปนี้กันครับแต่ก่อนที่รับชมนะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการแนะนำให้มีการลงทุนในทรัพย์สินดิจิทัลแต่เพียงอย่างใดนะครับเป็นเพียงการรีวิวนะครับตัวเกมนะครับ NFT เท่านั้นเนาะแล้วก็เป็นการรีวิว overview ภาพรวมเท่านั้นนะครับยังไงเพื่อนๆต้องการที่จะมาลงทุนในเกมนี้เนี่ยหรือจะต้องการที่จะเข้ามาซื้อเหรียญอะไรเงี้ยก็ต้องไปศึกษาต่อนะครับแล้วก็มาทำการวิเคราะห์อ่าน white paper ให้ดีอะไรเงี้ยผมเพียงแต่ว่าเป็น guideline รีวิวเบื้องต้นให้ฟังเท่านั้นเองนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่ามาเริ่มกันที่หน้าเว็บไซต์ของทาง WARENA นะครับก็จะเป็น warena dot io เนาะก็ตรงนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นหน้าตาเว็บไซต์อย่างนี้เขาจะเขียนเลยครับว่า the first personalized and pay to earn NFT metaverse นะครับก็จะมี white paper ให้อ่านตรงนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่อ่าน white paper กันนะครับเพราะว่าจะกินเวลานานเกินไปแต่ใครสนใจก็เข้ามาอ่านตรงนี้แล้วกันนะครับตัว Play Now ตรงนี้ยังเล่นเกมไม่ได้นะครับตัวเกมยังไม่ออกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมมีตัวอย่างในส่วนของตัวทดลองเกมที่ผมไปลองเล่นมาให้ดูแล้วกันนะครับโอเคเมื่อเลื่อนลงมานะครับเขาก็จะบอกว่า about WARENA นะครับ WARENA เนี่ยคืออะไรเนาะก็จะเป็นแน่นอน WARENA เป็น Play to Earn นะครับมี Metaverse นะครับมีโลกเสมือนจริงมี Personalization ซึ่งอันนี้เนี่ยมันหมายถึงการที่เราสามารถที่จะสร้างลักษณะตัวตัวละครของเราในแบบของเราออกมาได้นะครับแล้วก็จะมี NFT เกมขึ้นมานะครับแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ย NFT ตรงนี้เนี่ย NFT Game Metaverse Play to Earn Personalization ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ใน WARENA ทั้งหมดนะครับเลื่อนลงมาเนาะเขาบอกว่าโดยตัวเกมเนี่ยก็จะมีแบบที่เป็นแบบ Action Survivor Game นะครับแล้วก็จะมีการปล่อยสองเฟสออกมานะครับซึ่งจะเป็นเฟสอะไรครับเป็นเฟส ทู ดี กับเฟส ทรี ดี โดยตัวเกมเนี่ยจริงๆของเขาเขาพยายามจะสร้างตัวเองให้ตัวเกมให้เป็น ทรี ดี นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเขาออก ทู ดี ออกมาก่อนเพื่อที่ให้มันได้แบบได้เล่นกันเร็วขึ้นนะไม่ใช่แบบว่าปล่อยออกมาแล้วแบบว่ากว่าจะได้เล่นเกมอีกทีก็คือหลายปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาอ่าน roadmap กันอีกทีแล้วกันนะครับเลื่อนลงมาเนี่ยเขาบอกนี่เนาะเขาก็จะเขียนไว้เลยครับว่าเขามีเฟสหนึ่งกับเฟสสองเฟสหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้คำว่า survival ซึ่งเป็น ทู ดี นะครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยได้ไปลองเล่นตัว beta test ของตัว survival มาแล้วเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงหน้าตาการเล่นเป็นยังไงนะครับลองไปดูในคลิปนี้นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้า gameplay มาแล้วนะครับก็จะเห็นเนาะรูปแบบของตัวเกมเนี่ยเป็นยังไงนะครับเนี่ยก็จะมีในลักษณะของมีชื่อเราอยู่ข้างบนมี Account อย่างเงี้ยครับมีแถบเป็นเกจเหมือนเป็นเกจพลังอ่ะเนาะเนี่ยอยู่ตรงนี้มันก็เหมือนมันเกินเป็นการจำจำกัดจำนวนเล่นนะเนาะเหมือนเกมมือถือทั่วไปนะครับมีในส่วนของ เงินแล้วก็เพชรนะครับแล้วก็เนี่ยจะมีไอเทมต่างๆ ที่เราได้จากการที่ต้องเล่นเกมนะครับพวกนี้ไอเทมพวกนี้เอาไปทำอะไรเดี๋ยวเอาไปอัปเกรดตัวละครได้น่าจะเอาไปขายได้ด้วยนะครับมีในส่วนของ shop ที่มันจะลิงก์ไปที่หน้าหน้า Marketplace นะครับหน้า Marketplace ของตัวเกมเนาะเนี่ยก็จะไปซื้อขายตัวละครกันได้เนาะเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่เนี่ยครับหนึ่งร้อยเลยนะอะไรก็ว่าไปเนาะตรงนี้เนาะแล้วก็โอเคทีนี้กลับเข้ามาที่ตัวเกมนะครับก็จะมีในส่วนของเนี่ยเราสามารถจัดทีมได้ทีมเราก็จะมีได้หลายตัวครับเราอัพเนี่ยเราสามารถไปเลือกตัวละครมาได้นะสมมตินะผมไม่อยากเอาพี่ผมไม่อยากเอาออกตัวนี้ละอ่าผมก็อ่าเดี๋ยวก่อนนะผมกดตรงนี้ใช่ไหมผมไม่อยากออกผมรีมูฟออกก่อนนี่มันก็จะแบบเปลี่ยนตัวละครได้ตามที่เรามี ซึ่งเราสามารถซื้อละครมาตัวละครมาได้ได้หลายตัวแหละนะครับแต่ว่าเนี้ยผมเอาพีออกแล้วกันผมชอบพีออกนะครับเนี่ย ชอบพีออกนะแล้วก็เรายังสามารถที่จะอัปเกรดตัวละครได้นะเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเลเวลอยู่ใช่ไหมเลเวลเนี้ยเราอัปเกรดอ่ะสมมติว่าผมเลือกไปที่ตัวละครตัวนี้เนี่ย ผมเลือกไปผมกด level up ตรงนี้ใช่ไหมครับ level up ตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยอาจะมีลักษณะของมาบอกว่าเนี่ยถ้าจะอัพเลเวลนะต้องใช้อะไรบ้าง หนึ่ง ใช้เงินเนี่ยสองอาจจะใช้เพชรตรงนี้ แล้วพออัพจากอีกเลเวลนึงไปอีกเลเวลนึงเนี่ยค่า stat จะเปลี่ยนไปป่ะ stat ก็จะมีลาย attack อันนี้น่าเป็น S S P D ก็น่าจะเป็น speed นะความเร็วในการโจมตี แล้วก็มีของเลือดนะครับมีเลือดจะเพิ่มขึ้น mana เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยสมมุติอะอยากอัพอีกเนี่ยก็จะมีเขียนว่าเนี่ยใช้ coin เท่าไหร่จำนวนเพชรที่ใช้ใช้เท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้เนี่ยก็กดอัพได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเกรดตัวละครอ่ะกดมาที่หน้า gameplay บ้างกดออกไปนะครับหน้าเกมตรงนี้ก็จะเป็น ranking ก็เหมือนกันเนี่ยมันจะมี rank อยู่นะครับว่าเนี่ยใครเล่นไปถึงด่านไหนแล้วใครนำไปเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาดูกันตรงนี้ได้ตรง rank ได้ตรงนี้เนาะซึ่งอ่าตรงผมตอนนี้อยู่ที่ rank สองร้อยเลยเพราะว่าเพิ่งเล่นมา ยี่สิบเจ็ด stage นะฮะอ่าเนี่ยต่อมามันจะมีโหมดการเล่นและจะมี Challenge กับ Adventure ตรง Challenge เนี่ยก็อืมจะบอกว่าไงดี มันจะเป็นเหมือนโหมดต่อสู้ธรรมดาครับแล้วก็จะมี Enemy อยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมลองเล่นแล้วมันง่ายไป เดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะไม่เห็นภาพ มันเป็นแบบเลเวลหนึ่งเองนะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นอาจจะเป็น Challenge กับคู่ต่อสู้กับทีมอื่นหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้าเป็น Enemy เนี่ย ยังดูง่ายอยู่นะครับ ผมเลยจะมาตรง Adventure แล้วกัน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวละคร แล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ยไอเทมที่เราจะได้มันจะมีอะไรบ้างเห็นป่ะ ได้เพชรเอาไว้อัปเกรด ได้เงินเอาไว้อัปเกรดต่ออย่างเงี้ยครับ เนี่ยตรงนี้เราก็ประมาณนี้เราก็จะเอามาสู้ได้ สมมติผมลองกดต่อสู้อยู่เนาะ นี่ครับ ตัวเกมก็จะเป็นลักษณะของ ทู ดี นะครับ เป็น ทู ดี เนาะ มีตัวละคร สาม ตัวยืนอยู่ ตัวละครก็จะโจมตีนะครับ โจมตีนี่จะเป็นโจมตีธรรมดานะครับ โจมตีใส่เนี่ยครับคู่ต่อสู้เนาะ ปึ๊บปึ๊บนี่ เข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของอ่าเนี่ยครับเข้าใจว่าตรงนี้จะเป็นลักษณะของ skill นะครับเนี่ยเราจะมีสาม skill เนาะของตัวตัวใครตัวมัน แต่ว่าเมื่อกี้ผมลองเล่นไปรอบนึงแล้วผมกด skill ไม่ได้ไม่รู้ยังเป็น bug ของเกมอยู่หรือเปล่านะนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ก็จะมีในส่วนของเลือดเห็นไหมเลือดข้างบนมี mana นะครับมี stage มี wave เนี่ยมันจะบอกว่าไอ้ตัวนี้จะมา wave เอาจริงก็เหมือนตอนนี้ลักษณะก็เหมือนไอ้ตัวซอมบี้แหละไอ้ตัวเกม Plants and Zombies ใช่ไหมก็เป็นลักษณะของตัวละครที่จะเดินมาใกล้ๆแล้วเราก็จะเป็นตัวฝ่าย defense ไม่ให้ตัวละครเข้ามา โจมตีเรานะครับนี่เนาะเนี่ยเมื่อกี้มันเด้งตรงนี้แล้วเห็นปะเนี่ยพอหลอดวงกลมมัน cooldown เต็มเนี่ยมันให้เรากดได้แต่ว่าผมกดไม่ได้เลยครับเนี่ยกดอะไรไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเนาะกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก็ ยังเลยยังไม่รู้ว่าน่าจะเป็นบั๊กแหละเนาะน่าจะเป็นบั๊กก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวตัวเกมเป็นไงแต่ว่าตอนนี้ให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนให้เห็น mechanic ของเกมก่อนว่ามันเล่นประมาณไหน โอเคเมื่อจบเกมแล้วนะก็จะขึ้น stage clear แล้วก็จะมีบอกว่า kill ไว้ได้กี่ตัวสามสิบหกตัวมีจำเปอร์เซ็นต์ของเลือดที่ลดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรรางวัลที่ได้นะครับก็จะขึ้นตามนี้เลยรางวัลพวกนี้เราก็เอาไปอัปเกรดตัวต่อนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมสำหรับตัวเกม phase แรกนะของ WARENA คร่าวๆนะครับโอเคมาดูกันในส่วนของภาพรวม ทู ดี แล้วเนาะก็จะเห็นว่าเกมเนี่ยลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับพวก Human and Zombie ใช่ไหมครับที่เป็นการแบบเหมือน Survival อ่ะคือลักษณะก็คือแบบมีศัตรูมาแล้วเราก็โจมตีกลับไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ให้แบบศัตรูพังเข้ามาหรือทำให้ เอช พี เราหมดแบบนี้ซึ่งโดยส่วนตัวนะความชอบโดยส่วนตัวนะถ้ามองเนี่ยผมรู้สึกว่าจากตัว beta เนี่ยลูกเล่นมันยังดูน้อยไปหน่อยเพราะว่าเป็นการที่มีแค่ตัวละครสามตัวใช่ไหมครับแล้วก็ยังไม่มีกลไกอะไรเลยที่เราจะทำให้แบบเล่นแล้วรู้สึกสนุกเหมือนมันจะต้องอัพเวลอัพอะไรอย่างเดียวเพื่อที่จะไปสู้ให้ชนะเนาะทีนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูตัวเกมออกมาอีกทีนึงนะครับว่าตัวเกมออกมาแล้วจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงอาจจะมีลูกเล่นอะไรที่เพิ่มเข้ามามากขึ้นอาจจะมีสิ่งกีดขวางมีอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครลองเล่นพวก Plants and Zombie ก็จะรู้ว่าแบบมันมีอะไรลูกเล่นอะไรเยอะพอสมควรใช่ไหมมีหินมาบังให้ซอมบี้มามีสร้างศัตรูมีอัปเกรดอะไรได้ระหว่างทางซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นใน WARENA เนาะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นต่อไปว่ามันจะมีอะไรมาดึงดูดในตัว gameplay สนุกขึ้นทีนี้มันจะมีส่วนที่สองก็คือ phase ที่เป็น WARENA Metaverse นะครับซึ่งจะเป็น สาม ดี แล้วนะครับจะต่าง Survival นะ สาม ดี นะครับภาพให้ดูคร่าวๆเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดขยายใหญ่ให้ดูนะครับนี่เนาะก็จะเป็นลักษณะของเนี่ยครับภาพก็จะเป็นอ่ะเดี๋ยวผมให้ชัดๆนิดนึง อ่ะนะครับภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับนี่เนาะก็เขาบอกแบบซอมบี้อย่างเงี้ยอ่าแล้วก็มี ครับนี่เนาะก็จะมีลักษณะของเราเป็นตัวละครของเรานะครับแล้วก็จะวิ่งเนี่ยจะมีหนีซอมบี้หนีศัตรูอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเกม WARENA เนี่ยพื้นฐานก็จะเป็นเหมือนแบบเราต้องแบบเอาชีวิตรอดจากซอมบี้หรือว่าเอาชีวิตรอดจากพวก robot พวกหุ่นยนต์เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับแต่เดี๋ยวตัว Beta Test เนี่ยในส่วนของ ทู ดี ใกล้เปิดแล้วนะครับนี่เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบอยู่ในโลกเสมือนจริงอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ภาพยังถือว่าทั่วๆไปนะครับไม่ได้ว้าวอะไรนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว gameplay นะทั้ง phase สองแล้วก็ทั้ง phase หนึ่งแล้วก็ phase สองเลยนะครับถ้าใครชอบเกมสไตล์นี้ก็อาจจะลองดูนะครับแต่ทีนี้เลื่อนลงมาเขาก็บอกว่าเป็น Metaverse นะครับนี่เนาะมี Metaverse อะไรแบบนี้อยู่นะครับอันนี้ทั่วไปเป็น Metaverse ที่เราเห็นเมื่อกี้แหละว่าเราไปอยู่ในแผนที่ได้เอาชีวิตรอดในแผนที่นะครับแล้วก็อาจจะต้องสู้เก็บไอเทมเก็บอะไรไปเพื่อจะเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าเลื่อนลงมาเนี่ยครับโดยนะครับโดยไอ้ตรงที่เขาบอกว่าตัว Personalized Character เนี่ยครับเขาก็จะมีระบบนี้ครับคือเป็น Avatar Created นะครับก็คือเนี่ย user will upload their personalization เอา avatar ขึ้นมา ผมไม่มั่นใจว่ามันหมายถึงอะไรมันแต่เหมือนอาจจะแบบเราสามารถที่อัปโหลดหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรา อยากจะให้มันเหมือนหรือเปล่า น่าจะหมายถึงตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Character Template นะครับ เรื่องของเนี่ย มันก็จะเป็นพอเราอัปโหลดของตัวเองขึ้นมาใช่ไหมอาจจะเป็นหน้าเราก็ได้ไอเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับหน้าเราใช่ไหมครับ อาจจะมีระบบที่ทำให้แบบหน้าเรามันคล้ายอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยเขาบอกไอเนี่ยก็จะเป็นเหมือน NFT ตัวหนึ่งเลยสำหรับสำหรับเราเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ ทีเนี้ยระบบเนี้ยมีละก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือระบบ crossover นะครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบที่เขาจะไป crossover เกมอื่นๆ เราอาจจะเห็นตัว Metaverse ในเกมอื่นๆเนี่ยเข้ามาจอยอะไรกับในเกมนี้ได้ เป็นมีเอามาต่อสู้นะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะมี interact and join WARENA Combat ได้ อาจจะเอาตัว Axie มาสู้กับตัวละครของเราอะไรแบบนี้ ซึ่งมันมีจอยกัน ทีนี้ทั้งหมดตอนนี้เนาะมันมีอยู่ สาม เกมนะที่เขา present มาก็จะมี Cat Gunner นะครับ มี My DeFi Pet แล้วก็มี Axie Infinity นะครับ ทีนี้มันมีเกมนึงที่ผมเพิ่งเห็นเขา add เข้ามาเลย ก็คือในส่วนของเนี่ยครับ ตัว WARENA กับ Illuvium เกม Illuvium หลายคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะภาพสวยมาก เป็นเป็นใช้กราฟิกค่อนข้างจะดี แล้วก็มีระบบการเล่น gameplay ต่างๆ ซึ่งมันเป็นตัวละครต่อสู้เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามาเนี่ยแหละเขามา cross Meta Metaverse กันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ต้องดูเนาะ ตอนนี้ก็เป็นพันธมิตรละอาจจะมีตรงนี้เนี่ยตัว Illuvium ที่ราคาแบบ moon สุดๆเลยเนี่ยเข้ามาจอยตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้อ่ะเลื่อนลงมานิดนึงก็จะเป็นตัว game feature นะครับ game feature ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด ทู ดี ใช่ไหมแบบที่เราเล่นให้ดูก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยเขาบอกว่าโหมด ทู ดี ก็จะมีอะไรบ้างครับ มีในเรื่องของตัวละครเนี่ยก็จะมีการ customization นะครับแล้วก็จะมีการ combat ระหว่างพวกธาตุเห็นปะธาตุเนี่ยจะมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินธาตุอะไรสายฟ้าอย่างเงี้ยครับภูเขาธาตุน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวระดับความ rare เห็นไหมจะมีระดับ common นะครับระดับ rare ระดับ epic นะครับแล้วก็ระดับ legend นะครับพวกนี้น่าจะเป็นในลักษณะของที่เราอาจจะต้องไปสุ่มกาชาใช่ไหมครับเนี่ยมาอีกแล้วเกมแนวกาชาเพราะว่าเกมกาชาอะไรครับดูดเงินคนได้ดีนะครับก็ประมาณนี้เนาะอันนี้สำหรับตัวในส่วนของ game feature โอเค โดยเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอในส่วนของ Token Economics นะครับก็คือเศรษฐกิจของตัวเหรียญนะครับก็จะมีเหรียญอยู่ สอง เหรียญนะครับจะมีในส่วนของเหรียญที่ชื่อว่า w a l i Currency นะครับกับ w a l i Currency นะกับตัว Lina Governance มี สอง เหรียญเหรียญ WARI เนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่ใช้ในเกมนะครับก็จะใช้ในเกมใช้ในการซื้อของเราจะได้เหรียญนี้จากอะไรครับจากจะได้เป็น reward นะจากการที่ตัวเราเอาตัวละครเนี่ยไปต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Battle Pass ไปเล่นใน quest ไป Random Event นะครับหรือว่ามีตัวใช้ NFT ที่ออกมา มีตัวของไปลง dungeon อะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญตัวที่เราจะได้ตัวนี้ออกมา เพื่อจะเอามาแลกเป็นเงินนั่นแหละข้างนอกเนาะเป็น Play to Earn เนาะทีนี้ก็จะมีในส่วนของเหรียญ Lina นะครับเหรียญ Lina เนี้ยก็จะใช้เขาบอกว่าตรงเนี้ยผมยังงงอยู่เขาบอกว่าเขาใช้ อี อาร์ ซี ยี่สิบ Governance แต่ว่าผมไปดูนะก็ไปดูในตัว Coin Market Cap เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยเหรียญว่าเหรียญ Lina ตรงเนี้ยเนาะมันก็อยู่บน Binance Smart Chain นะครับเนาะซึ่งเราสามารถที่จะซื้อได้บน Pancake เลยนะครับเนี่ยผมก็เอาเลขตรงมามา search ก็เจอเหมือนกันดังนั้นก็เลยยังงงๆอยู่เนาะแต่ว่าเนี่ยมาตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับเขาก็จะมี list เหรียญนะครับอยู่ที่เนาะเนี่ยมาดูการ list เหรียญนะเนี่ยครับก็จะอยู่ที่บน Pancake Swap เยอะเลยนะครับแล้วก็จะเป็น MEXC นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Exchange อันนี้ก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าง่ายๆก็มาเทรดที่ตัว ถ้าเกิดต้องการจะซื้อเหรียญตัวนี้ครับก็มาซื้อที่ Pancake Swap ดีกว่านะครับ น่าจะ volume เยอะกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเหรียญเนาะ ทีนี้อ่ะเหรียญ RENA ทำอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นในส่วนของการที่คนที่โฮเหรียญอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเคลมรางวัลเลมเคลมรางวัลได้ เอาไป stake ได้นะครับอ่าเอาไป play the game ได้ เอาไปเล่นเกมได้ เข้าร่วมที่จะเป็นตัวเหมือน Key Governance Vote ได้ เอาไปโหวตทิศทางของเกมได้ถ้าถือเยอะพอนะนะครับประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ สอง เหรียญที่จะมีในเกม เปรียบง่ายๆก็คือเหรียญเนี้ยได้จากเกมเอามาขายนะครับ เหรียญนี้ก็คือถือไว้เป็น governance token ละกันนะครับ โอเค เลื่อนลงมาเขาบอกว่าเนี่ยเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสไตล์ Play to Earn Business Model เลยนะครับ โดยเนี่ยเราสามารถที่จะครอบครองตัว asset ในเกมได้เป็น NFT นะ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ สามารถที่จะขาย สามารถที่จะอะไรได้ในเกมนะครับ มีการเพิ่ม value มีการอัปเกรดอะไรก็ว่าไปครับ ก็เหมือนเกมปกตินะครับอ่ะทีนี้ลงมาดูอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ roadmap เราจะได้เห็นภาพรวมนะว่าตอนไหนเขาจะปล่อยอะไรบ้าง ในส่วนของ roadmap ตอนนี้นะครับ ตัว คิว หนึ่ง ที่เขาออกมานะ คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ย ก็คือเฟสที่เป็น prepare and planning นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ผ่านมาแล้วนะครับ ก็มีการเตรียมอะไรกันมาเนี่ย ขึ้นหน้าเว็บไซต์อะไรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตัวที่เขากำลังจ่อที่จะออกมาเนี่ยคือการที่จะเปิดตัวมาอ่า marketplace ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นี่ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็จะมีการปล่อยตัวเหรียญ RENA แล้วก็ WARI ออกมา ซึ่งอ่าเหรียญ RENA ตอนนี้มาแล้ว แต่ WARI ยังไม่มาเพราะว่าเป็นเหรียญที่เล่นในเกมใช่ไหมครับ แต่ RENA ตอนนี้มาแล้วใช่ไหมครับ อย่างที่บอกซื้อที่ PancakeSwap ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว WARI นะครับ มีการปล่อยตัว Human and Machine Warrior อะไรก็ว่าไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ gameplay แล้ว ซึ่งจะอยู่ในเฟสหนึ่งที่เป็นเฟส Survival นะครับ ทีนี้ มาใน คิว สี่ ก็คือสิ้นปีนี้เนี่ยนะครับ ก็ช่วงช่วงนี้แหละ เขาก็เริ่มมีตัวนั้นตัวเวอร์ชันหนึ่งออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้แหละ ก็น่าจะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวโหมด Survival เข้าไป มีเวอร์ชันมีเวอร์ชันหนึ่งมีเวอร์ชันสองนะครับ มีอะไรแบบนี้เนาะ เริ่มมีการ อ่ะ แล้วก็เริ่มใน พี สอง เนี่ยเริ่มจะมีการ Pre-sale พวก land ต่างๆ จนไปถึงเนี่ยครับประมาณ คิว สอง ปีหน้านะครับเนี่ยเนาะพอผ่าน คิว สอง พอ คิว สอง ปีพอผ่าน คิว หนึ่ง ปีหน้าไปเนี่ย คิว สอง เขาจะเริ่มเปิดเฟส Metaverse แล้วครับ ซึ่งจะเห็นว่าเกมค่อนข้างที่จะเดินเร็วกว่าที่คิด ถ้าเขาทำได้ตามนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นตัวโหมด Survivor ออกมาแล้วนะครับ ก็เลยเริ่มโอเค อาจจะพอทำได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าพอมันเป็นโหมดที่เป็น ทรี ดี อย่างเงี้ย ก็น่าจะน่าจะมีเรื่องระดับหนึ่งที่ต้องอ่าให้ทำพอสมควร แล้วก็เนี่ยเขาก็จะ plan ปีหน้านะครับว่าจะ launch ตัวเกมเนี่ยเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามเวอร์ชันสี่นะครับจนไปถึงนู่นเลยครับ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็แผนยาวๆนะครับ ก็เนี่ยเหมือนพัฒนาเกมออกมาให้เราเรื่อยๆ จะได้ไม่เหงากัน ใครจะดูรายละเอียดอะไรก็มาอ่านตามนี้แล้วกันนะครับนะครับมาดูทีมของเขาบ้างครับ ทีมของเขาก็อ่ะถ้าดูตรงนี้นะก็อ่าน่าจะชื่อก็น่าจะเป็นอืมชาวเวียดนามอีกแล้วนะครับนี่เนาะถ้าชื่อประมาณนี้นะครับ ชื่อประมาณนี้ก็น่าจะเป็นชาวเวียดนาม ก็ออกเกมอย่างอย่างที่บอกครับเวียดนามเขาออกเกมตัว NFT ออกมาเยอะมากนะครับ เอาง่ายๆว่าผมว่าน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดเป็นเวียดนามออกหมดเลยนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็มาลองดูแล้วกันนะครับ ทีมเขาก็ ถือว่าไม่ได้เปิดหน้าอะไรกลางๆแล้วกันนะครับอ่าเลื่อนลงมาเนาะก็จะมี advisor อะไรก็ว่ากันลองมาอ่านดูนะครับซึ่งอ่ะมาดู partner ดีกว่า partner ก็จะมี DAO Maker นะครับมี GameFi อ่ะ partner ใหญ่ๆหลายที่นะครับมีตัว Red Kit มีตัวนู่นนี่นั่น ผมถือว่า partner โอเคนะครับ part ไอตัว partner เขาเลยเนี่ยโอเค มีหลายเจ้าที่ใหญ่พอสมควร back อยู่นะครับค่อนข้างจะโอเคนะครับอันนี้เป็น Binance Smart Chain ปกติเนาะโอเค เลื่อนลงมานะครับก็หมดแล้วนะสำหรับตัวนี้เนาะทีนี้มาดูกันในส่วนของตัวโซเชียลมีเดียของเขาบ้างดีกว่าครับเขามีทางไหนบ้างนะครับเขาก็มีนี่ครับ Twitter นะครับ Telegram Telegram Twitter Discord นะครับมี Medium นะครับมี YouTube นะส่วนใหญ่ก็จะดูจากอะไรดูจากตัวนี้เนาะ Twitter ก่อนละกันครับ Twitter ตอนนี้โอ้มีคนติดตามเยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย Subscribe เลยนะครับแสดงว่าคนอยู่ในกลุ่มเยอะ ตัวนี้ก็จะเป็น WARENA Announce นะครับเนาะเนี่ยก็กดเข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็น Announce ก็แสดงว่าอย่างเงี้ยครับกรณี Announce เนี่ยเราก็จะเอาไว้ดูอย่างเดียวนะครับก็ใครสนใจก็ไปกดจอยดูแล้วครับ ดูว่าเขามีอัปเดตความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง คุณสามารถจะตามข่าวได้จากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้กรณีของตัวอ่า Telegram นะครับดูในส่วนต่อมาครับก็คือในส่วนของ Twitter เนาะก็เดี๋ยวเช็คที่ Twitter สิ Twitter ตอนนี้มีโอ้ผู้ติดตามเยอะนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน คนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน คนนั้นเนี่ยก็มาลองดูนะครับ ผมถือว่า community ใหญ่พอสมควรนะ community พอสมควรแสดงว่า Marketing เขาโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับโอเค มาดูอีกส่วนของอีกที่หนึ่งก็คือในส่วนของ Discord นะ Discord มีคนเยอะไหมอ่ะก็มาดูนิดนึงนะครับ Discord เขามีคนประมาณ สองพันห้าร้อย คนนะเนาะก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับนี่เนาะ Discord แต่คนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชอบเข้า Discord อยู่แล้วครับอาจจะไม่ด้วยความไม่มีอะไรด้วยแหละนะครับเนาะบางทีบางคนเขาไม่ได้ Active บางเกมเนาะก็ไม่ได้ Active Discord เท่าไหร่แต่ก็มีไว้บ้างให้มันครบนะครับนะส่วนใหญ่ก็อยู่ใน Telegram กับ Twitter กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว WARENA นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะพอได้ไอเดียนะเกี่ยวกับตัวเกมตัวนี้ไปนะครับได้รู้จักคร่าวๆนะว่าเกมมันเป็นยังไง แล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรต่อไปในอนาคตนะครับก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันว่าชอบแบบนี้ไหมและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามมาจนจบนะแล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ